สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้มีการจัดงานเสวนานะคะเรื่องทิศทางกีฬามวยไทยส่งเสริมด้านมวยไทยของเราเนี่ยแหละค่ะให้ก้าวสู่เวทีโลกและเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติให้เกิดความยั่งยืนด้วย วันนี้ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสวนาทิศทางกีฬามวยไทยนะคะจัดกันที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซัฟเฟอรินพระราม 9 กรุงเทพมหานครค่ะต้องบอกว่ามีบุคลากรในแวดวงกีฬามวยที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมคับคั่งเลยทีเดียว แม่งานใหญ่ค่ะนั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อหวังจะสร้างการรับรู้ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน <coughs> ถึงเรื่องของการกำหนดนโยบายทิศทางการดำเนินงานกีฬามวยไทยให้มีประสิทธิภาพตามนโยบายขององค์กรที่มุ่งเน้นเลยขับเคลื่อนมวยไทยสู่สากลตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาลนะคะเพื่อให้เราเนี่ยก้าวไปสู่ในเวทีตลาดโลกให้เกิดเศรษฐกิจที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนโดยคราวนี้ค่ะกกท.เขามีนโยบายและยุทธศาสตร์ส่งเสริมกีฬามวยไทยนะคะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์เกี่ยวกับมวยไทยเนี่ย4ยุทธศาสตร์หลักด้วยกันเรื่องแรกค่ะก็คือการกำกับควบคุมดูแลส่งเสริมรวมไปถึงคุ้มครองกีฬามวยให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะตามพรบกีฬามวยปี 2542 นั่นเอง เรื่องที่ 2 กำหนดมาตรฐานและยกระดับมาตรฐานกีฬามวยค่ะเห็นบอกว่าจะมีการจัดตั้งคือใช้คำว่าเป็นเหมือนกรอบเป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับมวยตามมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
ดีนะดีนะก็จะได้เป็น standard เดียวกันนะฮะ
ใช่แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีการสร้างตำรับตำราเดียวกันเพื่อที่จะนำไปบรรจุเป็นการเรียนการสอนด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นค่ะเรื่องที่ 3 เป็นการเผยแพร่อนุรักษ์ยกย่องเชิดชูกีฬามวยไทยเน้นการสร้างฐานประชากรมวยไทยให้มีมากขึ้นและเรื่องสุดท้ายค่ะการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมกีฬามวยให้เป็นอุตสาหกรรมกีฬาช่วยให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งการท่องเที่ยวเชิงกีฬาค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับว่าเราได้มีบุคลากรของการกีฬาเองนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬามวยโดยเฉพาะในภูมิภาคนะได้มารับฟังนะครับว่าแนวทางในการพัฒนากีฬามวยนับแต่นี้เป็นต้นไปและในรัฐบาลนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะซึ่งผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเราจะเน้นเรื่องของการสร้างมาตรฐานมวยไทยในทุกมิติในทั้ง
นี่โสภิต
5 ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนมวยไทยเรื่องของการฝึกมวยไทย การพัฒนาครูมวยนะครับค่ายมวยนะเรื่องของการมาตรฐานการจัดการแข่งขันนะซึ่งมาตรฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในการต่อยอดความสำเร็จในการสร้างมูลค่าให้กับมวยไทยนะในการที่จะไปในสู่ตลาดโลกนะหรือว่าจากมวยไทยรากหญ้าไปสู่สากลนะซึ่งถ้ามาตรฐานเหล่านี้ถูกบังคับใช้ทั่วโลกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า เรามีค่ายมวยไทยที่อยู่ที่ต่างประเทศแต่ปรากฏว่าครูมวยกลายเป็นคนต่างชาติที่มาต่อยมวยไทยอยู่ในเมืองไทยแค่อาทิตย์2อาทิตย์แล้วไปเปิดค่ายแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลดีนะครับหรือว่าเป็น ไม่ได้เป็นการพัฒนามวยไทยอย่างที่เราจะเห็นนะเพราะเราอยากที่จะทำมวยไทยให้มีมาตรฐาน ซึ่งทำมวยไทยให้มีมาตรฐานเหล่านี้เนี่ยต้องมีผู้ที่มากำกับดูแลโดยเฉพาะเป็นผู้ที่มากำหนดหลักเกณฑ์ เป็นผู้ที่จะมาคอยกำกับ ก็คือสถาบันกีฬามวยไทยแห่งชาติ
สำหรับการเสวนาครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นนโยบายและทิศทางสำคัญค่ะที่ทางภาครัฐตั้งใจสร้างสรรค์กำหนดทิศทางให้กับวงการกีฬามวยไทยนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าทุกภาคส่วนเนี่ยจะมาร่วมมือกันดำเนินส่งเสริมมวยไทยอย่างเต็มความสามารถนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนกีฬามวยไทยของเรานะคะ ไปสร้างมูลค่าให้กับประเทศชาติได้อย่างมั่นคงค่ะ ต่อยอดสู่เวทีโลกเหมือนที่เราตั้งใจนะ
คุณกุ้งไปมาใช่ไหมวันนี้
อันดับ ใช่ คือต้องบอกว่าไปได้เห็นข้อมูลหลาย ๆ อย่าง คือมวยไทยเนี่ยเราก็พูดตลอดแล้วว่าผลักดันไปโอลิมปิกโอลิมปิกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ทางกกทบอกว่าเดี๋ยวนะตอนนี้ที่กำลังผลักดันมาก ๆ เลย อยากให้บรรจุในเอเชียนเกมให้ได้
อืม
เพราะถ้าได้บรรจุใช่
ทีละ step
เพราะถ้าได้บรรจุปุ๊บเนี่ย การที่จะโรดไปโอลิมปิกน่าจะง่ายขึ้นค่ะ
มันก็ง่ายขึ้น ดีกว่าก้าวกระโดดไปเลยนะฮะผมถามนิดนึงสั้นๆคุณเป้อารักษ์แกเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
ใช่ค่ะ อืม แกสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะ
อ๋อ
ไปเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะพี่เป้อารักษ์เขามีแบรนด์ของตัวเองก็คือเหมือนเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬามวยอะไรต่างๆประมาณนี้
อ๋อเหรอ โอ้น่าสนใจนะทีแรกนึกว่าเป็นแบบพรีเซนเตอร์เป็นดารามาในงานเฉยๆเป็นมากกว่านั้นอีกนะฮะ
ไม่ค่ะ เป็น guest ค่ะ ไปเป็น
โอ้
ให้ความรู้กับผู้ที่มาร่วมเสวนาในวันนี้ค่ะ